ปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระปริปิดพระปริปิดพระปริปิดพระพระพระ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญของท่านเจ้าคุณพัฒน์ณวัดห้วยด้วนนะพี่นะ ตอนนี้นะครับกระแสของเจริญพรบน เป็นที่ร้อนแรงมากๆเลยนะครับ ใครๆก็ตามหากันนะ ปริศเองก็เลยมีโอกาสไปตามหามาได้หนึ่งเหรียญนะพี่ นี่นะพี่นะ จะเป็นวังศิลาฤกษ์ศาลาหนึ่งร้อยปีนะพี่ เออเหรียญเจริญพรบนนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ อ่าวันที่หกมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่นะพี่นะ เออเหรียญเจริญพรบนนะครับ เขาก็จะมาในกล่องอ่าขอบมนแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นสีขาวขุ่น หลังเรียบนะพี่ ด้านหน้าจะเป็นฝาใสนะครับ แล้วก็เขาจะมีสติกเกอร์เป็นสีขาวดำคาดแบบนี้นะครับ อันนี้ของแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะพี่ อ่า ก็จะมีรอยแกะตรงนี้นะครับ นี่นะครับพี่นะ เออ ในเหรียญรุ่นนี้มีของปลอมของเลียนแบบมาด้วยนะครับ ตอนสมัยที่ออกมาใหม่ๆนะพี่นะ นี่นะครับ มา มาดูความสวยงามของเจริญพรบนกันครับ นี่ที่ปริศไปแบบควานหามานะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม อ๋อ นะครับ นี่ นี่อยู่นี่ อยู่นี่ หนึ่ง อ่า หนึ่ง สอง สาม เอ้ นะครับ ปริศได้มานะครับ จะเป็นเจริญพรบนเนื้อ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว สวยสวยนะพี่นะ สวยมากนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันชัดๆนะครับ นี่นะพี่ ปริศจะได้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อือสวยนะพี่นะ ผิวยังสวยอยู่เลยนะพี่ เหรียญนี้นะครับ ไปควานหามานะครับ โอ้โห นะพี่นะ แววตาหลวงพ่อนะครับ สวยชัดนะครับพี่ อ่า ผิวนี่แบบเงาวิบวับเลยนะครับ โครงหน้าหลวงพ่อชัดเจนนะครับ สวยคม ริมฝีปากนะพี่นะ เออ นี่ดูกันชัดๆอีกรอบนะครับ เมื่อกี้กล้องไม่โฟกัสนะพี่นะ โอ้โห สวยๆ รอยย่นนะครับ รอยประสบการณ์ ไรเกษานะพี่ สวยงามนะครับ นี่ ชัดๆนะพี่นะ อื ม สวยจริงๆนะพี่เหรียญรุ่นนี้นะครับ เจริญพรบนนะครับ ตอนนี้นะครับกระแสของเจริญพรบนกำลังกลับมานะพี่แล้วก็ราคาสูงมากๆนะพี่ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นงานออกแบบหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ แล้วก็ในจีวรหรือสังฆติจะต่อว่าวททนะครับ วัดทานทหาร นี่ลายสังฆตินะพี่สวยมากคมมากนะครับ ลายตรงนี้นะพี่นะ เส้นชัดนะครับ คมทุกเส้นนะพี่ ปริศ ได้ข้อมูลมาว่าถ้าเป็นของเลียนแบบนะครับ เส้นตรงนี้จะแบบ จางๆนะครับพี่จะไม่สามารถแบบเห็นรายละเอียดได้ชัดแบบนี้นะพี่นะ เออมันจะหายไปเลยนะพี่ ด้านบนนะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นเลยนะครับ เจริญพรนะครับ นี่แล้วก็ยอหญิงมีขีดนะครับ ในเหรียญรุ่นนี้เขาจะมีแยกบล็อกอยู่ประมาณสามบล็อกมั้งถ้าปริศจำไม่ผิดนะครับ จะมีบล็อกเงินอ่าเด่นๆเลยนะครับ จะมีบล็อกทองคำบล็อกเงิน แล้วก็บล็อกแรกหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ในของปริศนะครับ เหรียญนี้จะได้เป็นบล็อกเงินนะครับ จุดสังเกตก็คือตรงยอหญิงจะมีขีดนะครับพี่ นี่นะครับ บล็อกเงินนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นคำว่าหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ นี่ ชัดทุกตัวอักษรเลยนะพี่นะ เหรียญนี้นะครับ สวยมากนะพี่นะ มามาดูกันอีกรอบนะครับ เหรียญคมๆสวยๆแบบนี้นะครับพี่ เนื้อทองแดงนะครับ อ่าจุดสังเกตบล็อกเงินอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงออ่างนะครับพี่จะมีเส้นเห็นไหมครับ คำว่าพ่อนะครับออ่างนะพี่นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ตัวยอหญิงกับกอไก่นะครับ จะมีเส้นเชื่อมกันเห็นไหมครับพี่ อ่านะ นะครับ อันนี้คือจุดสังเกตของบล็อกเงินนะพี่นะ มาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห สวยๆนะครับพี่ ผิวนี่ยังใสกิ๊กเลยนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นคำว่าเมตตามหานิยมนะครับ ตามมาด้วยเป็นยันนะครับ ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับพี่ สวยมากนะครับ เส้นยันคมชัดนะพี่นะ นี่ รายละเอียดความคมชัดประมาณนี้เลยนะพี่นะ ของแท้นะครับต้องชัดๆเลยนะพี่นะ เส้นต้องชัดตัวอักษรต้องชัดนะครับ นี่ แล้วก็จะได้หมายเลข เก้าเจ็ดหกเก้า นะครับ เก้าหน้าเก้าหลังนะพี่นะ ด้านล่างนะครับของเหรียญจะเป็นวัดห้วยด้วน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นครสวรรค์นะครับ อื้อหือ สวยจริงๆนะครับพี่ นี่ แล้วก็จุดสำคัญนะครับ อื้อหือ จะต้องเห็นลายก้นหอยนะครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนนะครับ นี่ สวยๆ เออ มาเดี๋ยวเรามาดูขอบเหรียญหรือว่ารอยตัดกันนะครับ นี่นะ <laughs> พยายามจับไม่ให้โดนหน้าเหรียญนะครับ นี่นะพี่นะ รอยตัดสวยคมชัดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่ในเหรียญเจริญพรบนนะครับ สำหรับปริศนะครับ ปริศชอบมากๆเลยนะพี่นะ ตามหาตามตามหาเหรียญนี้กว่าจะเจอเหรียญที่เราชอบแล้วก็ถูกใจแล้วก็ราคาจับต้องได้นี่ก็ค่อนข้างใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับพี่ อ่า เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่ออกมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ เกือบจะสองปีได้แล้วมั้ง ออกช่วงอ่า ประมาณต้นปีหกสิบสามเนาะ ถ้าเกิดเราดูตาม ตามกล่องนะครับ หกมิถุนายนนะครับ ประมาณกลางเดือนนะครับ ประมาณกลางเดือนหกสิบสามนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้ เหรียญยังสวยอยู่เลยนะพี่นะ สวยมาก คมมากครับพี่รุ่นนี้ แล้วก็ตอนนี้กระแสเขากลับมานะครับ เหมือนว่ารอบของเหรียญรุ่นนี้มาแล้วนะครับ เออ พี่พี่ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ มีเหรียญรุ่นนี้กันบ้างแล้วครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับปริศได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้กันนะพี่นะ อ่า สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็จะฝากพี่ๆ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ และมาคอยติดตามชมว่าในคลิปวิดีโอหน้า ปริศจะไปปิดพระรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะครับ สวัสดีครับ ปริศปิดพระ ปิดพระ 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 สวยพี่ปริศปิดพระ
สวยสวย
ปิดพระ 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 พระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ